สถาบันวิจัยและพัฒนา มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2538 มีเป้าหมายหลักในการพัฒนานักวิจัยและสร้างความเข้มแข็งด้านงานวิจัยของมหาวิทยาลัย และการส่งเสริมด้านการบูรณาการการวิจัย การเรียนการสอน การบริการวิชาการแก่ชุมชน ตลอดจนการส่งเสริมคณาจารย์ของมหาวิทยาลัย รวมทั้งนักศึกษาและบุคลากร ให้สามารถที่จะดำเนินการศึกษาวิจัยและสร้างนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมา รวมทั้งการเผยแพร่และการถ่ายทอดองค์ความรู้สู่ชุมชน เพื่อเป็นการพัฒนาชุมชนในลักษณะของการวิจัยเชิงพื้นที่ และการบริการประชาชน เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไป ภายใต้โครงสร้างหลักสำคัญของสถาบันวิจัย ซึ่งประกอบไปด้วย 3 หน่วยงานที่สำคัญ ได้แก่ หน่วยงานที่ 1 ก็คือเรื่องของการอำนวยการ หน่วยงานที่ 2 คือในเรื่องของทุนวิจัยและนวัตกรรม หน่วยงานที่ 3 ในเรื่องของการบริการวิชาการ
สำหรับงานที่รับผิดชอบนะคะก็จะมี 3 ส่วนด้วยกันค่ะ ส่วนงานแรกก็จะเป็นงานอำนวยการและบริหารทั่วไปนะคะ ส่วนงานที่2นะคะก็จะเป็นงานเผยแพร่และสื่อสาร งานวิจัยและนวัตกรรมนะคะ ส่วนสุดท้ายนะคะก็จะเป็นงานอุทยานวิทยาศาสตร์สำหรับโครงการวิจัยนะคะ เราก็ได้มีการดำเนินการอยู่หลายโครงการด้วยกันนะคะ ตัวอย่างเช่น โครงการวิจัยที่เกี่ยวกับโกโก้ ซึ่งเราก็ได้รับทุนวิจัยจาก NIA นะคะเกี่ยวกับนวัตกรรม ซึ่งนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีนะคะ ก็ได้สร้างสรรค์ผลงานวิจัยเรื่อง การพัฒนานวัตกรรมการแปรรูปผลโกโก้ และวัสดุเศษเหลือจากการแปรรูป เพื่อยกระดับการใช้ประโยชน์พืชผลทางการเกษตรอย่างยั่งยืน ซึ่งเราก็ได้รับรางวัลชมเชย ในการจัดแสดงผลงานวิจัย Thailand Research Expo 2023 ประโยชน์ที่ได้จากโครงการนี้นะคะ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็ได้มีการนำเอาเครื่องต่างๆ เหล่านี้ค่ะ ไปใช้ประโยชน์เพื่อลดต้นทุนในการผลิตค่ะ
ในส่วนที่รับผิดชอบก็จะเป็นฝ่ายมาตรฐานงานวิจัยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของงานทรัพย์สินทางปัญญาครับ แล้วก็เครือข่ายพันธกิจสัมพันธ์นะครับสถาบันวิจัยและพัฒนานะครับมีคณะกรรมการจะทำการวิจัยในมนุษย์ แล้วก็ในสัตว์ทดลองครับ โดยเราจะมีคณะกรรมการกำกับดูแลนะครับ แล้วก็การดำเนินงานต่อสัตว์ทางวิทยาศาสตร์นะครับ เราได้ก่อตั้งในปี 2566 แล้วก็ดำเนินการจนถึงปัจจุบันเพื่อที่จะให้นักวิจัยนะครับได้ยื่นขอจริยธรรมนะครับทั้งในส่วนของมนุษย์และในส่วนของสัตว์ทดลองนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของการขอยื่นจดสิทธิบัตรนะครับอนุสิทธิบัตรและก็ลิขสิทธิ์นะครับเพื่อให้นักวิจัยได้มีผลงาน แล้วก็ดำเนินการเผยแพร่ต่อมหาลัยต่างๆ ต่อไปนะครับ ส่วนในภารกิจสัมพันธ์นะครับ ทางสถาบันวิจัยพัฒนาก็มีความร่วมมือกับราชภัฏ38แห่งนะครับ ที่จะได้รับทุนจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวชนะครับที่จะทำงานร่วมกันนะครับ โดยทางมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีครับเป็นโหนดภูมิภาคภาคใต้นะครับ ที่จะเป็นคนรับแหล่งทุน แล้วก็กระจายไปยังอีก4ราชภัฏในภาคใต้ครับเพื่อที่จะทำงานร่วมกันครับ
สำหรับงานในส่วนของกองบริการวิชาการเพื่อพัฒนาท้องถิ่นนะฮะเราก็จะมีพื้นที่บริการวิชาการนะอยู่ 3 จังหวัดนะก็คือจังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดระนอง แล้วก็จังหวัดชุมพร คือว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ทางมหาลัยลงไป ไม่ว่าจะเป็นการบริการวิชาการองค์ความรู้ให้กับชุมชน ชาวบ้านหรือแม้แต่ทำงานร่วมกันกับหน่วยงานภาครัฐ โครงการหลักๆนะที่เราลงไปทำก็ยกตัวอย่างเช่น ที่อำเภอสุขสำราญนะหรือว่าการพัฒนาชุมชนเกาะพะลวย ที่ได้มีการพัฒนาชุมชนบนเกาะขึ้นนะแล้วก็มีชุมชนทรัพย์ทวีของผู้ใหญ่โตที่ทางอาจารย์ฟู้ดไซน์เนี่ยลงไปทำนะครับแล้วก็จะเป็นงานด้านอื่นๆนะที่มหาลัยมอบหมายนะในเรื่องของการบริการวิชาการ ยกตัวอย่างเช่น แผนการพัฒนาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เราลงไปประเมินแผนให้เขานะครับส่วนที่รับผิดชอบอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นโครงการพระราชดำริฮะยกตัวอย่างเช่นโครงการอปสทครับโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชโครงการตำรวจตระเวนชายแดนก็จะมีโรงเรียนตชดเนี่ยเข้ามาแล้วเราเป็นมหาลัยพี่เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย
ผลงานที่โดดเด่นของสถาบันวิจัยและพัฒนาที่เราดำเนินการตลอดมา เช่น ในเรื่องของงานบริหารจัดการขยะอินทรีย์แบบครบวงจร ซึ่งได้มีส่วนร่วมกับภาคส่วนต่างๆ เช่น UNDP คากิล ออมสิน รวมถึงเทศบาลที่อยู่โดยรอบของมหาวิทยาลัย ได้มีการบูรณาการความร่วมมือภายในมหาวิทยาลัย เช่น สาขาวิชาการจัดการสิ่งแวดล้อม สาขานวัตกรรมเกษตร โดยมีการดึงเอานักศึกษารวมถึงบุคลากรภายในมหาวิทยาลัยมาดำเนินการในโครงการดังกล่าวทำให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการจัดการขยะอินทรีย์ภายในมหาวิทยาลัย และเป็นพื้นที่ต้นแบบให้กับมหาวิทยาลัยอื่นๆ ซึ่งอยู่ในช่วงของการดำเนินการขยายผล สำหรับโครงการตัวอย่างที่ 2 คือโครงการวิจัยการแปรรูปอาหารทะเลของตำบลท่าเคย ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยกับวิสาหกิจชุมชนตำบลท่าเคย และหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ และหน่วยงานด้านการศึกษา ซึ่งเป็นการนำเอาพื้นที่ของวิสาหกิจชุมชน มาสร้างให้เป็นศูนย์วิจัยชุมชนของพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยมีการนำเอาองค์ความรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวบ้านได้มาแปลงสู่หลักสูตรต่างๆ และใช้ในการจัดอบรม แล้วก็เผยแพร่วิธีการในการจัดทำหรือการแปรรูป ทางคณะนักวิจัยได้มีการแปรรูปผลิตภัณฑ์ออกมามากมายมากกว่า 10 รายการ สำหรับโครงการตัวอย่างที่ 3 ได้แก่โครงการศึกษาและจัดทำพื้นที่แห่งการเรียนรู้ บริเวณพื้นที่ย่านเมืองเก่าเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี โดยเฉพาะพื้นที่ชุมชนตลาดล่าง ซึ่งได้มีการนำเอาทุนทางวัฒนธรรมมาสร้างให้เกิดการรับรู้ผ่านการเขียนภาพฝาผนัง บริเวณพื้นที่โรงเรียนเทศบาล 3 ตลอดจนอาคารที่อยู่บริเวณถนนตลาดล่างทั้งหมด ซึ่งปัจจุบันนี้ได้กลายเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานี และก็เกิดเป็นผลกระทบในเชิงบวกสำหรับชุมชนโดยรอบทั้งในด้านเศรษฐกิจสังคม และก็สิ่งแวดล้อม ตลอดจนความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายทั้งเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีและหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง นี่ก็จะเป็นตัวอย่างที่เด่นชัดสำหรับโครงการวิจัยของสถาบันวิจัยและพัฒนาตลอดปีงบประมาณที่ผ่านมาครับ